อย่างเช่น สามเณรเนี่ย ได้บวชเข้ามาแล้วเรียกว่าบรรพชา ถ้าบวชเป็นพระเรียกอุปสมบท บวชแล้วเป็นสามเณร สามเณรแปลว่าเรากอของสมณะ ก่อนจะเป็นพระก็ต้องเป็นเณรก่อนอันนี้เรียกว่าเรากอ เทือกเขาเรากอ ทำให้เรียกว่า สมณะก็ได้ผู้สกอภิกขุก็ได้ผู้ขอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารเป็นบรรพชิตก็ได้แปลว่าผู้เว้น ตอนนี้เว้นแล้วเว้นจากความเป็นเด็ก ฆราวาส พอมาบวชแล้ว อย่างที่เคยฆราวาสเขากิน3 เวลา4 เวลา5 เวลา พอเป็นสามเณร เขาก็ให้ฉันเวลาเช้าฉันเช้าฉันเพล เรียกว่าฉัน เรียกว่าฉันเรียกว่าจำวัด ก็เป็น กิจ เป็นหน้าที่ ของลูก เณร ทีนี้เวลาเป็นฆราวาสเป็น นาคน้อยอย่างนี้ เป็นลูกเป็นนักเรียนเนี่ยเวลาพูดคุยกัน แต่ก่อนก็พูดกูพูดมึงพูดอะไรได้แต่ต่อไปนี้เป็นสามเณรแล้ว
โยมเข้ามาโยมเข้ามาในเลย
พูดไม่ได้ ให้พูดฉันพูดครับพูดผมนี่ เอาไปใช้ตอนที่เราเป็นเณรปรับเปลี่ยนหมดเลยนะเนี่ยเว้นจากความเป็นฆราวาส มาเป็นนักบวช นะคำพูดก็เปลี่ยนจาก กูมึงอย่างนี้เป็นคำที่หยาบก็มาพูดครับพูดผม อันนี้เกี่ยวกับคำพูด ส่วนกาย กายเนี่ยก็คือเวลาจะฉัน สมมติว่าบวชเป็นสามเณรแล้วเนี่ย เวลาจะฉันน้ำสมมติว่านึก ว่าฉันน้ำเนี่ย แต่ก่อนเป็นฆราวาสยืนกินได้แต่พอเป็นสามเณรแล้ว หาที่นั่ง หาที่นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยพอได้น้ำแล้วก็ไปนั่งเป็นระเบียบแล้วก็ฉัน ฉันข้าวเหมือนกัน ตอนเป็นฆราวาสเดินกินได้เดินไปไหนกินได้แต่พอเป็นพระเป็นเณรแล้ว หาที่นั่งฉันเป็นที่เป็นทางเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ เป็นบุญเบื้องต้นๆเรียกว่าบรรพชิตผู้บวช ผู้เว้น จากที่เคยเป็นฆราวาสกลับกลายมา นี่ก็เรียกว่าได้ครองเพศบรรพชิต แล้วก็ ต่อมา ได้ทดแทน ได้ทดแทน ให้บิดามารดา ทดแทนคุณพ่อคุณแม่ยังไง ตอนที่เราอยู่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ย ตอนเป็นเด็กที่อยู่บ้านเราช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยพ่อแม่ทำงานช่วยพ่อแม่ถูบ้านช่วยพ่อแม่ล้างจานช่วยพ่อแม่หุงข้าวซักผ้า แต่พอบวชแล้ว ทดแทนคุณพ่อคุณแม่ ด้วยการ ทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นเป็นคนดีเป็นพระเณรดีเป็นเณรดีพ่อแม่ปลื้มใจ วันนี้พ่อแม่ของเราปลื้มใจ ถามว่าทำไมปลื้มใจ แม่ได้อุ้มผ้าไตร พ่อได้สะพายบาตร ญาติพี่น้องได้อนุโมทนา พ่อแม่ของเราเป็นผู้ที่มีพระคุณ พ่อแม่มีคุณมาก ถ้าจะอุปมา อุปไมยว่าพ่อแม่มีคุณมากท่านเปรียบเอาภูเขาเป็นปากกา เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษเอาน้ำในมหาสมุทร มาจดจารึกพระคุณของท่าน ไม่รู้หมด ดังนั้นลูกมีโอกาสได้ทำให้พ่อแม่ปลื้มใจในวันนี้ หรือแม้แต่ เราจะตอบแทนทดแทนคุณท่าน ให้ข้าวให้ผ้าให้ยาให้บ้านทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชื่อเป็นการตอบแทน ส่วนทางนี้ แต่ว่าในส่วนที่ลูก ทั้งหลายที่จะบวชในคราวนี้ชื่อว่าบวชทดแทนคุณได้เป็นอย่างดี สมกับที่คำของพระพุทธเจ้า